ขอแก้ข่าวสักนิดหนึ่งนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับ เมื่อวานที่ผมลงไปเรื่องเอ่อ หญ้านะครับหญ้าที่ถูกฉีดเอ่อที่ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้ว ที่เอ่อประมาณสิบวันขึ้นไป สิบห้าวันขึ้นไปวัวมาเดินมากินอ่าสามารถ ไม่มีอันตรายหมายถึงว่า หมายถึงว่ามีคนถามผมมาว่าเอ่อ วัวฉันน่ะเดินไปกินยาฆ่าไอ้หญ้าที่เขาฉีดยาฆ่าหญ้าไว้อ่าเดินมากินนิดหน่อยจะมีอันตรายไหมอ่าหมายถึงว่า อ่าหญ้าที่ฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ยครับที่ฉีดแล้วประมาณสิบวันสิบห้าวันเนี่ยอ่าถามว่ามันมีสารตกค้างไหมยังมีนะครับพี่น้องแต่ถ้าเดินมากินนิดหน่อยอ่ะได้สบายครับแต่ไม่ใช่หมายความว่าให้พี่น้องเกี่ยวเอาไปให้กินเป็นปริมาณเยอะๆไม่ได้นะครับพี่น้องอันตรายนะครับไม่ได้นะขอแก้ข่าวนะครับ